สวัสดีครับผมกดิก็อยู่กับ กับช่องไซมอนดี้เกมมิ่งนะครับวันนี้ผมมีปืนอาร์กระบอกใหม่นะครับ
ยาสี่กล่องเว้ย
ชื่อว่า Glock สิบเจ็ดกันนะครับนี่ครับเป็นทรงกล่องประมาณนี้เลยมาเป็นแพ็กเกจเป็นกล่องเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยครับว่าตัวปืนจะเป็นยังไงมาดูกัน
อืมไม่ มอสมอสไม่อยู่มอส
let's go มีตัวปืน
ฉายาอาร์มอาร์มยาเยอะ
เลเซอร์ แล้วก็กระสุนแถมมาสามถุงนะครับ
มีกี่กล่องอาร์มตอนนั้นเท่าไหร่สิบแปดสิบแปดกล่องยี่สิบกล่องวะ
ซึ่งรวมกับปืนรวมกับปืน เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง ที่ผมเคยรีวิวไว้นะครับใครถ้าใครยังจำได้ โอเคครับเดี๋ยวเราประกอบกันเลย ให้เราเอาตัวเลเซอร์ เปิด นี่ครับ เอาตัวปืนหยิบมานะครับ
เออ
โอเคครับ ให้นำตัว
ผมก็ชิลเกินนะครับน้องๆว่ายน้ำเล่น
ปืนเนี่ย กับเลเซอร์เนี่ย มาใส่ด้วยกันเดี๋ยวใส่ ครับใส่กัน
ถ้าแตกมานี่กูเรียบร้อยเลยนะ
อ้าว what
กูอ่ะมีเหรียญ
โอเค
มีสี่
โอเคครับตัวปืนก็
กูอยากบอกแล้วว่ากู
ได้
อาม
ประมาณนี้นะครับ
กูอยากบอกว่ากูคิดถูกแล้วนะ
ก็สิบเจ็ด เป็นปืนพกสัญชาติออสเตรียนะครับซึ่งถูกสร้างโดยตอนปี
เออเนี่ยถ้าใครอยู่
หนึ่งเก้าหกสามโดย
ถ้าใคร เขาเรียกอะไรวะถ้าใครอยู่แบบ
โดยสมิธแอนด์จอห์นสันนะครับ
ถ้าใครอยู่แบบแถวแถวกูเนี่ย
ซึ่งปืนนี้นะครับ
รถตกรถเดียวพอเลยอะ
ก็ได้ถูกใช้ในกองทัพออสเตรียออสอังกฤษออสเตรเลียก็จะ อีกชื่อหนึ่ง เดี๋ยวผมจะแปะภาพไว้ให้นะครับตอนรีวิว นะครับ
พับจีมันดีเออฟรีไฟดีกว่ามึงยัง
นะครับ มันก็จะเป็น
มันว่ายน้ำเท่าไหร่ก็ได้
ครับแล้วมีอันนี้ภาษาเนี้ยมันจะเป็น รู้สึกว่าเขาเปลี่ยนชื่อเพื่อการ
ต่อให้มึงแช่ฟองบัวมันก็ไม่ตาย
ลิขสิทธิ์
เรื่องไม่ลดเลย
นะครับเพราะว่าเขาไม่ได้จดลิขสิทธิ์ไว้
มอส
ซึ่งโมเดลปืนว่าทำงานได้สุด ไอ้ตรงเนี้ยมันจะเป็นแบบไอ้ตัว safe กับยิงได้
เราจะแบบนาย อ้าวก่อนอ่ะ
ถ้าเป็น Glock สิบเจ็ดกับอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับ แล้วก็ปืนนี้ถูกใช้ใน และปืนนี้ก็อยู่ในหลายเกมด้วยอย่าง ถ้าหลักๆก็จะเห็นใน Call of Duty Modern Warfare แล้วก็
ร้อย
Modern Warfare สอง ครับ แต่ภาพ Modern Warfare สองพันสิบเก้า ไม่ได้ชื่อ Glock นะครับมันจะชื่อ เอ็กซ์ สิบหก นะครับ
เอ็นอาร์โนบิตะ
เพราะว่า
แทนนักเรียนว่ะ
มันไม่ได้จดลิขสิทธิ์เอาไว้ เองแล้วก็จะมีอีกสีหนึ่งที่มันจะเหมือนใน Call of Duty Modern Warfare เนี่ยเออ เป็น Glock สิบเจ็ด อีกสีหนึ่งก็ไอตรงเนี้ยตรงที่เนี่ย จะเป็นสีทรายกับไอตรงเนี้ยมันจะสีดำต้นฉบับเลย
เฮ้ยมีใครอยาก มีใครอยากจะใช้สามไหม
แต่มันจะไม่มีไอ เลเซอร์แถมมาให้นะครับ แล้วดูตรงนี้
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งดีกว่าเอาไว้เป็นตัวตายตัวแทนแล้วกันพวกมึง
อันเนี้ยถ้าสมมติเวลาเราจับเนี่ย เวลามือมันจะมีเหงื่อออกมาใช่ป่ะ เราจับเนี้ยมันจะจับแม่นมาก ซึ่งปืนเนี่ยแม่งก็สเกลหนึ่งต่อหนึ่งก็ถือว่าใหญ่และพอสมควร
อืม
เออ แล้วบอกอย่างนึง
ใหญ่ใหญ่ปิดไมค์ไปก่อนได้ปะ
มีเลเซอร์ด้วย ขอถอดตรงนี้ออกก่อน
เออ
โอเคครับ เลเซอร์ไว้ใช้ทำอะไร เฮ้ย ตรงไหนวะ
โอเครีบไปรีบมา
นี่ อืม เลเซอร์ก็ นี่
เออ
นี่ครับ เลเซอร์ก็จะประมาณนี้
อามอาม
ซึ่งรู้สึกว่าระยะนี้มันไม่ค่อยมองเห็นเพราะว่าช่วงนี้มัน
อยู่ไกลกันตั้งไล่โล
ช่วงกลางคืน เดี๋ยว เดี๋ยวขออนุญาต
เป็นโลเลย
ปิดแป๊บนึง
โอ้ของโคตรเยอะตอนนี้
โอเคเรียบร้อย
ให้ได้เวลาสเต็ปใหม่
เดี๋ยวมาดูตรง magazine กันเลย
สิงสิงเรือ ถ้าตกปลาเฮ้ยเกือบมิดอ่ะ ไอ้เชี่ยมันเอ้ยอ๋อเอ้ยมันคือมันคือปกติมันสกาฉลามมันอยู่ในน้ำไงเออ
บอกกันว่าเป็น magazine เนี่ยจะเป็น พลาสติกนะครับ ตัวปืนก็จะ ตรงนี้มันจะทำเป็นเหมือนเหล็กเหมือนปืนจริงเลย
เหมือนกัน เออไว้แบบ
นะครับ
รอนั่นรอแข่ง
นี่ magazine ก็เล็กเอาเป็นพลาสติกนะครับ
ตรงนี้แล้วกูต้องได้แล้วแหละ
ตัวปืนก็เป็นสีพลาสติกครับ แต่มันจะแบบระหว่างนี้ไอ้ตรงเนี้ยมันถ้าเป็นฉบับบีบีกันเนี่ยมันจะเป็นตัว
ไม่ดอกแล้ว
มีอีกเวอร์ชันหนึ่งก็คือจะเป็นสี สีไอ้ตรงเนี้ยจะเป็นสีทรายที่ผมเคยกล่าวในที่มันจะใกล้เคียงกับคน นะครับ
ไม่ได้วะ
นะครับมันก็จะประมาณนี้
หาหินน่าจะเฮ้ย
เก้าคูณสิบเก้ามม
ไม่มีเรือ
ก็ถือว่าเป็นปืนที่ได้ความนิยมกันมากในประเทศในประเทศไทยก็ใช้นะครับ
พอไม่ได้ด้วย
แล้วก็ถูกใช้ในในละครแอคชั่น
นิดเดียว เหยียบเหยียบอยู่
นะครับแต่เรื่องที่ผมเคยดูก็เรื่อง
ไอ้พ่อ
ฟ้าฟ้าคีรีเราที่ตัวละครที่
โอ้ไอ้เหี้ยอย่ายิงกันเด็ก
คีรีเนี่ยเขายิงพระยิงพระอีกคนหนึ่งนะครับ ผมจำไม่ได้เลยตัวชื่ออะไรแต่ผมจำได้ตอนนั้นเลย
ใจเย็นๆนะครับอย่าเพิ่งยิงกันได้ไหม
ครับไอตัวเนี้ยจะเป็น skin หนึ่งในภาคอันนี้เอาจริงๆมันจะใกล้เคียง skin หนึ่งของภาคแต่ชื่อชื่อก็อ่านยากอยู่นะ ครับโอเคเรา ตัวปืนจะมาเป็นกล่องนะครับเป็นกล่องแพ็คอย่างนี้เลยเป็นแพ็คสีเขียวนะครับผมแกะเรียบร้อยแล้วนะครับ
เล้งอ่ะ
โอเคครับ
เล้งน้อย
ให้เราใส่กระสุนกันเลย
คนเล้ง เล้งจูเนียร์
ใส่ โอเคครับ โอเคครับให้เราใส่กระสุนตรงนี้กันเลยนะครับ
เออ เดี๋ยวกูวิ่งนอกวงสักพักหนึ่ง
โอเคนี่ใส่แล้วเดี๋ยวใส่หนึ่งนัดกันนะครับ
เฮ้ยเจอยาแล้วเจอยาแล้ว
แล้วก็ใส่
แย่เดี๋ยวกูช่วยมึงแป๊บนึง
โอเค เดี๋ยวไปยิงกันเลย
เจอยากูหมดวาม
โอเคครับ
อ้าวไอ้เหี้ยได้ยาใหม่
มาดูกัน
เอาไอ้โก้ไอ้เหี้ย
โอ้ย
กระเด้งโดนกู
โอ้ อืมแรงก็จะใช้เป็นเลเซอร์ดูซิว่ามันจะตัดกับไม่ใช่เลเซอร์ยังไง สักครู่
ไม่ได้ใช้เขาเลยคืนให้นี่เนี่ย
โย่ดิ
อย่า โอ้แม่บอกตรงนะ
นี่เปิด
ต่อให้ต่อให้ใช้ก็ไม่อยาก มีดีอย่างเดียวอะ
ค่าห้องเรียนรู้พิเศษ
เดี๋ยว
ห้องตึกเก้าอะ
โอเคติด
ยังดียังซื้อใหม่
โอ้ เดี๋ยว
อันนี้แม่ไปแต่ใบเล็กใบใหญ่ไม่ได้เอา
โอเค no ammo เดี๋ยวเราไปดูเป้ากันเลยนะครับ โอเค ถือว่าแม่นใช้ได้พอสมควรเพราะว่ามีบางนัดที่ แม่นเตะ โอ้ยิงแรงทะลุกล่อง ควรเลยนะครับ ถ้าใครอยากซื้อปืน GLOCK สิบเจ็ดกระบอกนี้ไปที่กับของสามารถซื้อได้ที่ Lazada Shopee หรือตลาดใกล้บ้านของคุณนะครับ จากใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดฝาก subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับบาย